มือแรก
สวัสดีครับมากินข้าวนำกันเด้อพี่น้อง ไม่ได้ได้ผักกะเพราครับ
เอา นะครับเอาพี่เอาอะไรเอาจานเหรอ
กระเซ่
อะไรนะ
ให้แปดนาทีเลยครบแปดเลย
เอาอะไรอีก
นี่
อะไรอีก
ที่นั่ง
เอาที่นั่งโอ้ยอย่านั่งเต็งเต็ง
น้องมานี่แก้วหนึ่ง
เต็งเต็ง
หลวงท่านนี่น่ะเที่ยวมาห้องสาวบัวผันพ่อได้ขาดดูประหลาดเด่นหล่นกันเขาบอกว่า
เต็งอย่าเต็ง กินอีกแล้ว ใครกินอะไรขอทำไมขึ้นกินเขา
พี่ต่ายกินอะไรเนี่ย
น้องก็ว่าจังสันลอยมาหอดย่ามกลางคืน
อะไรนะครับกินอะไรเนี่ย
แม่น้องมองกับแม่น้องแค่ที่กระจอกเห็นหลายครั้งอยู่เด้
มะกอก มะกอกวอเตอร์
บอกยังไงบ้างเนี่ย สวัสดีค่ะ ไปไก่ปฏิกับเอาไส้ให้หนังมือครับพี่
จังใดล่ะแม่น้อง
คลิปไปเอกฟิล์มนราธิปบ่มีหยังหลายกินข้าวแล้วก็นอนแล้วก็กินข้าว
เขาไม่ยังไง ชีวิตเขาไม่อย่างพี่เบียก
เปลี่ยนแล้วนี่
เขามีเบียกชีวิตเขามีเบียก
ผู้ใดมาพิมพ์หลังห้อย
เดี๋ยวเริ่ม
นอนอยู่
เขาเศร้าหรือเขายังเนี่ยพี่
เขาเศร้า
เขาเศร้าเดี๋ยว
อ้าวแม่น้อง นี่เอื้อย ถ้ากันบอกเรื่องอีหยังกันนะ
มีแต่คนกินอ่ะงงมากเลย พี่บอมมีแต่คนกินอะไรไม่รู้ทำไมเราไม่ได้กินเหมือนเขาหรอ เป็นลูกฝรั่ง อ๋อเป็นลูกฝรั่ง
เรื่องอีหยังกันล่ะแม่น้อง
กินอะไร
ในตอนนี้หลวง
เดี๋ยวนะมันแปลกๆนะ
นอกใจ น้อย
ถามก่อน
เธอ ไม่เห็นในทีวีอ่ะเขาไม่กิน
ในตอนนี้
บอกแล้วว่าเขากล้องเดียวแบ่งกันกินเบิดวงไง
กับหลวงคำมีสุมือนี่หลวงคำมีเปลี่ยนไปบ่
ก็เห็นปกติดีอยู่นะแม่น้อง
เอาอย่าใส่หูดัง
เอาเขาผู้ดังซะ
บ่เปลี่ยนไปเลย บ่มีวันใดแปลก
เด็กยังได้ยังกินที่
หรือว่าเสด็จพี่เป็นอย่างแม่น้อง บอกเรามาเดี๋ยวนี้เลย
ไปทายแม่ไปทายแม่
ถั่วและนม
นอกใจองค์หญิงน้อยเพคะ
ฮะ
สามหมื่นแปดพันแล้ว
นอกใจ ฝืนปล่อยไปสิเป็นเรื่องบานปลายเลยสิหาวิธีจอบแผนนี้
กินบักกอกหน่วยสมีลา
เรียงหาทางซอยเหลือ มันเป็นไปบ่ได้ดอกเอ้ย หลวงคำพี่กับบัวผันกันนาหลังขอแท้
เขาเป็นยัง
ก่อนสิพากันบอกอย่างออกมาพากันคิดดีๆก่อนเนาะ
ผู้ดังกินผู้นี้เคสแถว
เอาเอาเป็นยังน่ะ อุ้ยอย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดมันคือลิง อุ้ย
อะไร
อันนี้ช่องฟิล์มนราธิปนะเนี่ย
กำลังซ้อมกลอนลำค่ะ กำลังซ้อมกลอนลำ
นี่บัวผัน เจ้ามามีธุระอีหยังกับเรา อ๋อ หรือเจ้าน่ะคิดฮอดเสด็จพี่จักรพันธ์ที่ยังบ่กลับมากันหรือ มีแน่นอนองค์หญิง หม่อมฉันก็แค่อยากสิมาบอกความจริงให้องค์หญิงได้ออกแตกต่างโอ้
บอกไปล่ะบอกไป
ให้รับรู้ไว้นะเพคะ ความจริงอันใดกันนะบัวพัน เบ้าจากใจใครความแจ้ง บ่แบ่งปนกลลวงใส ลูกผู้หญิงไปพบพ่อ เพราะอยากแห้งเพื่อระบาย ความจริงเก็บเสียไว้ทำใจอยู่มาหลายปี จนโชคดีพระองค์ สิแต่งเอาเป็นเมียซ้อน แต่ว่าในตอนนี้ หลวงคำนี้คือผัวเก่า
ได้ยินชัดเจนบอกค่ะเพคะองค์หญิง
จนว่าได้ลูกเต้าเป็นสาวและบ่าวแวง สิขอบอกให้แจ้งแจ้งฉันเสียเปรียบอีกที่สอง
คือส้มครับแก
ซูมเหรอว้า
ลองคิดดูเด้อองค์หญิง ลูกผู้หญิงสิเป็นป้า กันลองคิดดูดีๆนะเพคะ บัวพัน นี่มันเรื่องอีหยังกัน ฟังคำจาบัวพัน
เป็นยังไงคะ
แล้ว สมน้ำหน้า
สมน้ำหน้าไหม
มาแย่งผัวเขา
ใช่ไหม
บ่มีแนวสิเว้า ต่อ
อุ้ยเบาบ่ออกเลยเหรอคะเพคะองค์หญิง
อ้าปากแขนจอลอย น้ำตาคลอหลังย้อย มันเจ็บซ้ำปวดระบม เจ็บก็ออกไปจากชีวิตพี่หลวงซะ วันนี้แก้วถือต้อง จากสายสวงทั่วปี ผ้าสีขาวมีมลทิน มาแปดปนให้มันเปื้อน
ใกล้ไป
เตือนสติตัวเองไว้
ใกล้ไปนะ
น้ำตาไหลอย่างบ่ อยู่
น้ำตาไหล
น่าสงสารจังเลยพี่
แมน
ผัวรักไปสมสู่ เอาผู้หญิงอื่นซ้อน เข้ามาเย้ยเมื่อยบ่น้องเอ้ยเหลือใจ หยุดเดี๋ยวนี้นะเพคะ คนที่เป็นคนอื่น กับโตองค์หญิงนั่นล่ะบ่แม่นหม่อมฉันแน่นอน
แม่นเพคะ
ความหักมันต้องมีสองคน องค์หญิงเป็นคนที่สาม ออกไปจากชีวิตพี่หลวงได้แล้วเพคะ
แม่นเพคะ ความหัก
โตเรื่องอะไรที่เป็นส่วนเกินบ่แม่นหม่อมฉันแน่นอน แล้วเราบ่ได้เป็นส่วนเกิน เธอต่างหากก็บอกไป ที่เป็นส่วนเกิน หลวงคำมีเป็นของเรา
คำบอกว่ามันในคมมาได้หรอ เนาะ หาคำบอกมาใส่ บวกกันที่เป็นที่เป็นส่วนเกิน เรา คำนี้
นี่อย่างยูทูบเบอร์ป้าแตน
<laughs> อุ้ยลุงพลโดนจับแล้วนะ
คุณโดนจับด้วยเหรอ
โดนจับแล้ว
สรุปแล้วคดีเรื่องน้องชมพู่นะครับ ก็ น้องชมพู่เป็นมณีแก้ว
นี่อย่าง อะไรนี่ เอาเอาเอาอู้อู้มากินคำใหญ่เลย
แก่น นี่ขอทานยูทูบเบอร์
ยูทูบเบอร์
สวัสดีครับ ช่อง
สวัสดีครับ
อีสานพระสวบครับผมแนวบอย
โอ้แมนโอ้แมนโอ้แมน
ทายในละคลิปแต่ละมือไม่ได้กินกับกิน
อัน อันผู้ของผู้เจ้าของซ่องใส่เฮาทายแหมเบิ่ง
เจ้ามาล้ำขอฝากขอคิดนะนะ
เออสามมาล้ำก็ฝากก่อน
สาวมาแล้วขอฝากขอคิดค่ะ ซอยซอยพี่น้องฟังซอยหมอยพันกัน
โอ้โอ้ <laughs> อุ้ย เบิ่งเจ้าของซ่องให้เฮาทายให้ใส่เฮาทายให้บับบับ บ่เจ้าของนั่งซะแตกเข่าไหม
อ้าวมันครบไปยังนี่มันครบแล้วละ
โอ้แปดแปดแล้วแปดแล้วหัวก็ครบบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ